ก็มาดูหนูคิดว่าจะจะไม่หมานะครับผม ได้มาสองแต้มเดี๋ยวผม ถ่ายไว้ดูให้ดูอยู่เดี๋ยวผมจะแปะให้ดูนะครับผม
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใจเย็น อันนี้เพิ่งเพิ่งยามเอง
เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูไปถึงอีกจุดนะครับตอนนี้เพิ่งลงจุดแรกก็ มาละ ถ่ายเต็มไม่ได้นะครับเดี๋ยวติดเหลือง ไปเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปแล้วครับ ลุ้นไป
เรียบร้อยบอกใจเลย
เรียบร้อยเองนะ
ก็เรียบร้อยแล้วครับลูกพี่
โอ้โห จ๋าๆครับพี่น้อง
อ่ะดูดู
ถ่ายใกล้ไม่ได้นะครับผมตรงไกลๆครับ
ติดเหลืองติดเหลือง
เห็นไหมครับผมนั่นแหละ นี่ครับตัวที่สามครับผม
มาแล้ว เพิ่งเพิ่งแป๊บเดียวนี่บ่ตันไป
แล้วปั๊บ ตัวที่สามนะครับผมไม่ได้โม้เดี๋ยวสองตัวนี้ผมแปะลิงก์ให้ดูผมถ่ายไว้ดู ไปเรื่อยๆครับผม
อันนี้เพิ่ง สิบเปอร์เซ็นต์
ข้างหน้าอีกอันนี้ยังไม่อันนี้นะครับ
มันถูกตัวใหญ่แล้วมันจะถูก
ดูไม้ครับ คน ดูรู กลางคืนนะครับแต่กลางวัน
มันจะ
มันไม่มีเวลาก็เลยมาใส่มันค่ำแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับตอนใส่นะครับผม
ดูฝั่งนี้
ไป ไปดูอีกจุดหนึ่งครับมาเดินมาถึงอีกไม้หนึ่งแล้วครับ ยาวๆครับแต่ไม่เกินสิบนาทีนะครับผมเทปนี้ครับ ดูรีวิว
อันนี้ก็รับประกันนะ
หน้ารูเขาเลยครับผมนี่รีวิวปั๊มปั๊มโอ้โห ไปผม
ไม่ได้โม้
หลังหนึ่งฝั่งนู้นแต่ตรงนี้เราดูมาแล้วเมื่อกี้นี่ถ่ายอยู่
ก็ต้องฟัง
มันคนละฝั่งใส่หลังเดียวโดดๆว่างั้นนายพรานครับ
ฝั่งเดียว ตัวนี้ฝั่งหลังเดียว
ปั๊บไปเลย
มันมาถูกฝั่งนี้ไง อย่างใหญ่เลย
โอ้โหรุ่นเดียวกันเลยครับ
ดูหาง
อ่า
อ่ะ
นี่นะครับผมเดี๋ยวติดเหลืองครับผม โอ้โห
เดี๋ยวเนาะ
เรื่องจริงนะครับผมไม่ได้โม้สองสามช็อตนี่ นี่ใส่กลับคืนแล้วก็ไปกันต่อครับ สี่หางแล้วครับผม
หลังหนักมันจะ
ไม่ได้โม้
หลังหลังมุมมือกูมั่นใจได้ว่าได้ตัวเลย
เทปนี้ถึงจะติดเหลืองก็ช่างนะครับเพราะว่าผมถ่ายให้เห็นจะจะไม่ได้โม้ จุดหมายไหนอีกครับผม
ดู หลังนี้กูว่ากูมั่นใจร้อยเลยว่ามันต้องได้ตัวเลยเหรอหลังนี้หลังเดียว
นั่นเขาว่า นายพรานว่ามั่นใจเลยว่า เกินร้อยว่างั้น
ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะตัวนี้นะ
อืม ของมันอยู่ในรูในคลอง มีได้บ้างไม่ได้บ้างลุงเนียดได้กล่าวไว้
มั่นใจหน้าป่วย
บับ
มาหรือเปล่าโอ้ยังยัง
ยังไม่เป็นไร
บ่เดี๋ยวมึงมึงมึง
รีวิว จุดหมายครับ
โอ้ไงป่วยไง
เห็นไหมครับผมนั่นแหละจุดหมายนะครับ
อ่า
ไปเดี๋ยวผมไปพาไปอันนี้นะครับผมเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เอา
มา
แบบให้เป็นช็อต
เดี๋ยวอีก คิดว่านะ
มันต้องจ่าๆใช่ไหม
จะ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 
รอดูนะครับ
รับประกันว่าจะจะแบบนี้แหละ
นายพรานบอกว่าจะจะเหมือนกันช็อตเด็ด ขอโทษทีนะครับที่ไม่ได้ใส่ตอนใส่ฝนมันตกด้วยแล้วก็ มานี้เนาะเราก็ถ่ายมือถือกลัว อันนั้นแหละครับผมก็ถ่ายให้ดูว่าตอนมันโดนเดี๋ยว เทปหลังเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูตอนใส่แล้วก็อะไรนะครับผม นานๆทีว่างครับ
เดี๋ยวจะบอกวิธีดัก
ไม่ค่อยมีเวลาด้วยทำงานกัน ต่อครับผมรอชมต่อไปครับนายพรานไปก่อน
ที่ห้า
โดนอีกแล้วว่างั้น
น่าจะโดนอีก
จะโดนเห็นเขาโอ้นะครับไหน
เชือกตึงเชือกตึง
โอ้โหของจริงนะครับผม
ใหญ่ใหญ่แล้ว ดูหาง
อันนี้เหมือนจะเพิ่งโดนนะครับผมนี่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 
เห็นไหม
ปั๊บนั่นแหละครับ
อืมอืม
รุ่นเดียวกันเลยครับ
สุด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  ของจริง ไอ้หมกเม็ด
โอ้
โอ้โห ถูกเหมือนไอ้ผีหลอก
ป่าป่าอ้อย
ดูนี่สวยสวยสวย
นี่นี่ สวยสวยสวยงามครับผม นี่ผมไม่กลัวติดเหลืองแล้วผม ให้ดูเลย ของธรรมชาติหาอยากหากิน วิถีบ้านๆ ครับอันนี้สองหลังใช่ไหมตรงเนี้ย
เยอะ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 
จุดไปยาวๆเลยครับ
อ้าวอีกแล้วหนึ่งตัว
ไหน
คุณไงนอนเอเลี่ยนอยู่
จริงหรือลูกพี่โอ้โห
เอาดู
สวยๆครับผมไม่ได้ตัดต่อนะครับผมเรื่องจริงนี่อยู่กับมือผมนี่
อีกแล้วไม่ได้มามั่วนะดิ
โอ้โหใส่แบบนี้นะครับผม
มีแต่รูนะนี่อยู่นี่นะเมืองมาแล้วนี่
นี่นะ
เสร็จแล้วหนึ่ง
โอ้โห
น่าจะมีอีกสอง
จ่าๆเลยนะครับผม
กว่าจะสุด เชื่อไอ้บอแซม
โอ้ ผมก็อยากมาเห็นตอนใส่แล้วผมก็ติดงาน แต่อันนี้มาเห็นแบบนี้ผมเชื่อเลยไม่ได้โม้
มีแต่รูเลย
นี่เรื่องจริง
โคตรรูเลย
บักเอฟครับผม เก็บแล้วครับเรียบร้อยแล้วก็ไปกันต่อครับ
สุดจริงๆ ไม้นี่มันสุดจริงๆยังยังยังสุดสุดตัวนึง
ดูนะ พื้นที่การใส่นะครับผม
นะ ตั้งนานนะอย่างนี้อีก
แบบนี้ไม่มีแค่ตัวเดียว เขาอาจ จะเปลี่ยนเวรกันออกมาหากินมึงไปก่อนอย่างนั้นอย่างนี้
น่าจะได้อีกหนึ่งหรือสองตัวก่อนจะออกจากรถดูแล้ว รับประกัน
อันนี้ก็ใกล้จะถึงรถแต่ดูไม่หมดนะครับผม ว่ามันก็สามทุ่มแล้ว
ตัดต่อ
พรุ่งนี้ก็อันนี้ ไปเลยครับ หากินอย่างนี้
จะมีอีก
เราก็ต้องมี มีดนะครับไม่มีปืนพาหน้าไม้อะไรใช้แค่มีดเพราะว่าเราหากิน
ใช้ไม้ค้อนอย่างเดียว
หากินใช้กับดักแบบวิถี บ้านๆนะครับผม
ไม่มีการใช้ความรุนแรง
นี่ โอ้ยของจริงครับดูหน้าผมนี่ ที่แรกผมไม่เชื่อนะ นึกว่าแต่โม้ครับผมเรื่องจริงนี่
เหมือนฝันไปเลย
เรื่องจริงนะครับเหมือนความฝันความคิดโอ้ก็เลย จักหน่อยก็หน้าไปเบิ่งก็หน้านะ
จุดนี้ จุดจุดนี้อีกหนึ่งตัวคิดว่านะ
ไหน
มันมีมันมีมันจุดนี้หน้าหน้าได้ตัว รับประกันว่าหน้าหน้าได้ตัวเอา
นั่นไง
ใจเย็นใจเย็น ยัง
ผมไม่ออกนะครับผม ใส่แบบนี้นะครับผมดู อาจจะไม่ชัดนะครับผมผม
จุดนี้หน้าได้ตัวเสร็จอีกแล้วครับปากกางใหญ่
เอาโดนอีกแล้วว่างั้นนั่นนะ มันเลียนออกมา
โอ้โหเรียบร้อยครับนั่นนะ
มันวิ่งออกมาอีกเมื่อกี้
อีน่ะ
เออ
มึงเห็นบ่
เออ
เอา
อันนี้โดนแล้วนะครับผมวิ่งออกมาตรงนี้อีกตัวหนึ่งเอาไฟไว้เออ
โอ้โห เอา อีน่ะแจม มึงจะหุ้ยรุ่นใหญ่ครับ
เพื่อนวิ่งออกมาผม กระทืบเท้าใส่อยู่ สวยๆนะครับผม
ชัดเจน
อู้ผมบอกเลย มันสุดๆอยู่นาดงวันนี้
อือฮึ กูด่ะ อีกตัวเราไม่รู้เลย
คนเขาคิดว่าไม่มีเขาก็มองผ่านเนาะครับผมอยู่ ตรงนี้ก็แยกคลองส่งน้ำ
เบิ่ง ยิบหายแล้วยางยางกูขาดเลยมันมันมากิน มัน
หมูมันไหม้วะ
มันมากิน
เมื่อกี้นี่มันได้กินหรือมั้ง
นี่ยางวะกินได้
นี่ก็เก็บเรียบร้อยแล้วโอ้โหผมกระทืบไม่ทันเมื่อกี้ วิ่งออกมาจะมาช่วยเพื่อนมั้งครับ
เกือบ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 ยังอยู่ดี
อันนี้ยังอยู่ดีครับผม โอ้โห
ไปอีกช็อตหนึ่ง
ดูเส้นทางนะครับ
ช็อตหน้าน่าจะมีอีกหนึ่งตัว
เหมือน เส้นทางพระรามเก้าพระรามแปดนะครับสวนเรียนกัน มันสุดยอดจริงๆนะครับผม
เหลืออีกประมาณเกือบสิบหลังอยู่แต่ว่าตกบ่พยายามหรอกเพราะ
เอาแค่นี้พอบ่อๆนะครับไม่อันนี้เอาอันนี้แค่ย่อยๆนะครับแค่ ประมาณ
แค่เอาไปปิ้งก่อนดิ
ยี่สิบกว่าหลังอะครับ
ประมาณยี่สิบกว่าหลังอ่ะ
ถ้าเกิดฝนไม่ตกก็มีสิทธิ์ ออกเยอะนะครับเพราะว่าหนูมันหนาวมั้งดูน้ำขัง
ตรงนี้มันจะมีตัวไหมตัวจุดจุดสุดท้ายแล้วจุดสุดท้ายแล้ว
เรื่องจริงนะครับผม
โอ้ตรงนี้ยังไม่มีนะครับ
ยังไม่ออก
ยังไม่มี
อันนี้ก็ ดูแค่นี้จุดจุด จุดท้ายนะครับผม
เห็นว่าเหลื่อมๆมันอยู่ในไตขอบขอบไหมหูหนู
อืม เดี๋ยวมันมาอยู่ในตรงในหลืบใกล้ใต้
เหลื่อมเห็นว่าเห็นว่าออก มันต้องมีแต่มันไม่ทันกิน
ใต้ตอไม้นะครับผม
กอไม้ใหญ่ไปพอแล้ว
ไป
เจ็ดก็โคตรรู้แล้ว
เดี๋ยวไปถึงรถก็จะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งเรียงแบบสวยงาม
โอ้มีแต่น้ำเลยไปตรงไหนวะ มาพี่มา ตามมา
ไปไปทางกันยันแตนล่ำบ่
อืม
มาใส่ที่แรกน้ำไม่มีอย่างเงี้ยคุณ มั่นใจไหม
ผมมั่นใจครับว่ารูใหม่ครับเพิ่งเปิดจริงครับ
โอ้โห
พานผมก็ พานผมมั่นใจถ้ามั่นใจคือมั่นใจครับ
ดูนะครับตอนมาใส่ไม่มีน้ำเขาว่างั้น ฝนตก ตอน ประมาณสี่โมงกว่าประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งอะครับดูน้ำ โอ้แต่ก็ถือว่า สุดยอดนะครับพรุ่งนี้เช้าไม่รู้เป็นยังไงเพราะว่าผมไม่ได้มาด้วยนะครับผม
สุดๆครับสุดๆ
นี่ก็ดูแค่นี้นะครับผมบริเวณคลองส่งน้ำตรงนี้นะครับ
ฝั่งฝั่งนู้นยังไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ดูดูแค่คร่าวๆเพราะว่ามันจะดึกครับ ก็จะเป็นรบกวนอันนี้ก็ ยอดรวม คืนนี้นะครับ ให้ เอฟ ซี ดูเลยครับหนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก เจ็ดครับผม มันยังไม่สุดนะครับผมรอชมพรุ่งนี้ครับผม
เดี๋ยว
ผมอาจจะไม่ได้มาเดี๋ยวให้พี่แกส่งรูปให้
เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งข้อมูลไปให้
ครับผม
รับแต้มให้
โอ้เหลือเชื่อจริงๆครับผม ผมนึกว่าจะแกโม้ผมก็เลยตัดสินใจมาเลยได้คอนเทนต์ได้คลิปเลย มาถึงแล้วครับผมมาถึงบ้านแล้วก็แต้มเท่าเดิมแต่ อันนี้ครับรอดูพรุ่งนี้เดี๋ยวให้ นายพรานแก ส่งให้เพราะว่าผมไม่ได้ไปพรุ่งนี้ครับผม รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่ไปกระพริบ
ช่องผมไม่ได้กลัวว่าติดเหลืองนะครับผมแต่อยากให้ผู้ชมได้ชมดีกว่า
ไม่เหลืองหรอก
การทำมาหากินนะครับผมโอเครอชมพรุ่งนี้ครับผม นี่